บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT เกิดจากการควบรวมกิจการระหว่าง บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ แคท และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนหรือ ที โอ ที หลังจากการควบรวมส่งผลให้ NT มีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลครบวงจรมากที่สุด กลายเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เป็นรัฐวิสาหกิจ ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีศักยภาพในการให้บริการ โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารระบบดิจิทัลและดาวเทียม รวมถึงการนำระบบดิจิทัลมาให้บริการในภาคการสาธารณสุข การเกษตร และคมนาคม โดยนำความทันสมัยและครบวงจรมาดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการสร้างชุมชนปลอดภัย สิ่งแวดล้อมชุมชนยั่งยืน บริการด้านสาธารณสุข และระบบสาธารณะ เพื่อการท่องเที่ยวในชุมชน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล พันธกิจในแผนพัฒนาชาติไปสู่ยุคดิจิทัล Digital Transform ด้วยแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเป็นเมืองอัจฉริยะ ตามแผนพัฒนาชาติ ยี่สิบ ปี ที่ทำให้ชุมชน เกษตรกร การค้าขาย รวมถึงนักท่องเที่ยว เข้าถึงการใช้บริการทุกด้าน ทั้ง Physical and Digital ในรูปแบบ Digital Solution อาทิ Application Digital Signage Free Wi-Fi Broadcast โดยมี War Room Management เป็นศูนย์กลางจัดเก็บข้อมูล พร้อมสร้างมาตรฐานการดำเนินชีวิตประจำวัน บนหลักการ Smart City ที่จะทั้งช่วยให้ธุรกิจในพื้นที่มีอัตราเติบโตที่เพิ่มขึ้น และมีคุณภาพ รวมถึงการสร้างงาน การดูแลสิ่งแวดล้อม การต่อยอดพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง ตามแผนพัฒนา Thailand สี่จุดศูนย์ เพื่อคุณภาพชีวิตของสังคมที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง วัตถุประสงค์โครงการ เพื่อตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อสร้างแพลตฟอร์มรับข้อมูล Big Data แบบบูรณาการ จัดเก็บ วิเคราะห์ เผยแพร่ บริหารข้อมูลอย่างเป็นระบบ และมีความปลอดภัยด้านการรักษาข้อมูล มุ่งเน้นการใช้ข้อมูลเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร และสินค้าชุมชน เพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของจังหวัด ด้วยการใช้ ไอ โอ ที Internet of Things เพื่อรวบรวมข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม และจำนวนนักท่องเที่ยว เพิ่มช่องทางในการให้บริการประชาชน นักท่องเที่ยว และประชาสัมพันธ์ในการสื่อสารข้อมูลด้านต่างๆ ยกระดับการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยเทคโนโลยี Fixed Wireless Access Network ผ่านเครือข่ายของบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติ ประโยชน์ที่จะได้รับ มุ่งหวังเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้พร้อมเข้าสู่ยุค Thailand สี่จุดศูนย์ อย่างเต็มรูปแบบ โดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ทันสมัยและชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการ และการบริหารจัดการเมือง เพื่อลดค่าใช้จ่าย และการใช้ทรัพยากรของเมืองและประชากรเป้าหมาย โดยเน้นการออกแบบที่ดี และการมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจและประชาชนในการพัฒนาเมือง ภายใต้แนวคิดการพัฒนาเมือง People Core Value ให้ประชาชนในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน เพื่อรองรับการใช้ข้อมูล สารสนเทศแบบทันสมัย ทางด้านข่าวสาร สุขภาพ ความปลอดภัย และความสะดวกสบาย โดยประเทศไทยเป็นเป้าหมายในการพัฒนา Smart City เพราะสามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ ได้ง่าย และประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และในทุกจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ที่พร้อมต้อนรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยว ทั้งในแง่ของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และผลผลิตทางการเกษตร จึงจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพของเมือง ให้มีความพร้อมในด้านต่างๆ เมืองอัจฉริยะ Smart City ประกอบไปด้วยการจัดการ ห้า ด้าน ดังต่อไปนี้ สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environment เป็นเมืองที่มุ่งเน้นปรับปรุงคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการบริหารจัดการและติดตามเฝ้าระวังภาวะแวดล้อมอย่างเป็นระบบ เช่น การจัดการน้ำ การดูแลสภาพอากาศ การเฝ้าระวังภัยพิบัติ ตลอดจนเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยจะแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ของสภาพอากาศ ปริมาณฝุ่นละออง อุณหภูมิ คาร์บอนมอนอกไซด์ และความชื้นในอากาศ เปรียบเทียบข้อมูลของสภาพอากาศ กับข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อประเมินสภาพอากาศล่วงหน้า และแจ้งเตือนหากสภาพอากาศในปัจจุบันเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการ มีระบบตรวจสอบความหนาแน่นของประชากร มีระบบรายงานจำนวนประชากร จำนวนนักท่องเที่ยว และจำนวนคนในพื้นที่ เศรษฐกิจอัจฉริยะ Smart Economy การท่องเที่ยวก็ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินภายในประเทศ โดยนักท่องเที่ยวสามารถออกแบบเส้นทางการเดินทาง และวิธีการเดินทาง การค้นหาร้านอาหาร ที่พัก สถานที่ท่องเที่ยว พร้อมคำนวณค่าใช้จ่ายได้ด้วยตนเอง ผู้ประกอบการร้านค้าหรือประชากรในพื้นที่ มีข้อมูลในการวิเคราะห์ และวางแผนการตลาดในช่วงเวลาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งข้อมูล ปริมาณ คน เพศ ช่วงอายุ และข้อมูลเชิงสถิติในแต่ละช่วงวันและเวลา ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการซื้อขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต e-commerce เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย มาใช้ในการผลิตสินค้าการเกษตร ตั้งแต่การเตรียมแปลงจนถึงการขายสินค้า เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในการทำการตลาดสินค้าเกษตร และผลิตสินค้าที่ตรงความต้องการของตลาด มีระบบจัดเก็บข้อมูลประชากรหลัก นักท่องเที่ยว และใบหน้าบุคคลที่ไม่มีข้อมูลในระบบ มีบริการสัญญาณ Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่ในเขตที่ให้บริการ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว สามารถเข้าถึงข่าวสาร และการแจ้งเตือนได้ตลอดเวลา Smart Governance เป็นเมืองที่มุ่งเน้นพัฒนาระบบบริการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐสะดวก รวดเร็ว เพิ่มช่องทางการมีส่วนร่วมให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล ทำให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีช่องทางในการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ผ่านแอปพลิเคชัน Smart City on Mobile ที่รองรับการใช้งานได้ถึง สองแสน User มีการเก็บข้อมูลบุคคลและนักท่องเที่ยว เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์การให้บริการสาธารณะในภาพรวมของพื้นที่ รวมถึงความปลอดภัยในการเดินทางในพื้นที่ การดำรงชีวิตอัจฉริยะ Smart Living มุ่งเน้นให้บริการที่อำนวยความสะดวกต่อการดำรงชีวิต เช่น การบริการด้านสุขภาพ ให้ประชาชนมีสุขภาพและสุขภาวะที่ดี เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมสูงอายุ การเพิ่มความปลอดภัยของประชาชน ด้วยการเฝ้าระวังภัยจากอาชญากรรม มีระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเชื่อมต่อกับศูนย์รับแจ้งเหตุประจำในพื้นที่ โดยประชาชนสามารถใช้อุปกรณ์แจ้งเตือนบน Smart Pole ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนเป็นรูปแบบของวิดีโออินเตอร์คอมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบ Emergency Medical Care อี เอ็ม ซี ในการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉิน ใช้เป็นช่องทางในการขอความช่วยเหลือไปยังสถานพยาบาล รวมถึงติดตามสถานะของรถพยาบาล และแจ้งข่าวไปยังผู้เกี่ยวข้อง เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน จะมีการประสานงานให้กับรถพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วที่สุด มีระบบแจ้งเตือนบุคคลที่มีอุณหภูมิเกินค่าที่กำหนด เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการติดต่อของโรค ในจุดที่มีการรวมตัวกันของประชาชนในจังหวัดสามารถตรวจสอบเส้นทางการจราจรและความหนาแน่นได้ โดยละเอียดผ่านระบบ ซี ซี ที วี เอ ไอ มีระบบติดตามการโจรกรรมผ่านระบบ ซี ซี ที วี เอ ไอ และเชื่อมต่อข้อมูลจากสถานีตำรวจ เพื่อการค้นหาได้อย่างรวดเร็ว พลเมืองอัจฉริยะ Smart People เป็นเมืองที่มุ่งเน้นพัฒนาพลเมืองให้มีความรู้ และสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ทั้งในเชิงเศรษฐกิจและการดำรงชีวิต สร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้นอกระบบ รวมถึงการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลายทางสังคม สรุปโดยภาพรวมสั้นๆให้เข้าใจ เราจะเป็นอย่างไรเมื่อมี Smart City เราจะมีธรรมชาติที่สมบูรณ์ สุขภาพร่างกายก็ดีด้วย เราจะมีเงินทองจากการทำธุรกิจ การค้าขายที่เราสามารถควบคุมได้ พูดแบบบ้านๆว่า เงินทองไหลมาเทมา เราจะมีคนมาดูแลจัดเก็บข้อมูลให้และความปลอดภัยให้ เหมือนมีเลขาส่วนตัว เราจะมีคนมาดูแลสุขภาพร่างกายเราอย่างใกล้ชิด เหมือนมีหมอส่วนตัวคอยดูแล เมื่อทุกอย่างรอบตัวดี เราก็ happy คนรอบข้างก็ happy ประเทศก็ happy